ช่าง
อภิเต้นไปเที่ยวกัน
ไม่ไม่นะ
จะไปก็รีบ
ไป
ไปกับพี่แล้วสบาย พี่จะพาไปกิน
ตับ
ตับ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 หนึ่งสองสามยัง ไปขึ้นไปใหม่แล้วหนึ่งสองสามเร็วไปหนึ่งสองสามก่อน
โตโตโต
พอแล้วแม่ไม่เอาแล้วสามเล่มพอลูกพอแล้วลูกพอแล้ว
โต
เพื่อนใหม่จ๋อตี
เท
สเก้าสะ
เต้า
ปะแจ๋ปะ
โต
จ๋อโอ้เปิดหน้าไหนหนูก็ได้เหรอลูกหึ
เอ๊ะ
แจ๊
โต
พี่นับหนึ่งก่อนเร็วนับหนึ่งถึงสิบเร็ว